ในปี 2567 ก็จะเป็นปีที่คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรามีอายุครบ 70 ปี นับตั้งแต่ปี 2497 ซึ่งเป็นปีแรกของการก่อตั้งคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นับเป็นเวลา 70 ปีหรือ 7 ทศวรรษนะครับที่เราได้ดำเนินงานสถาบันการศึกษาแห่งนี้เพื่อมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างสัตวแพทย์ที่เป็นสัตวแพทย์ที่มีความสามารถมีคุณธรรมแล้วก็ออกไปรับใช้สังคมโดยภารกิจต่างๆของคณะเราดำเนินการทั้งทางด้านสัตว์เล็กทางด้านสัตว์ใหญ่ทั้งปศุสัตว์ซึ่งถ้าเราพูดรวมๆแล้วก็คงจะเป็นไปเพื่อสุขภาพที่ดีของสัตว์สุขภาพที่ดีของคนด้วยในวันนี้ซึ่งมีโรคหลายโรคที่เกี่ยวข้องทั้งสัตว์และคนนะครับแล้วก็สุขภาพของสิ่งแวดล้อมซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บในสัตว์แล้วก็ส่งถึงคนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลา 7 ทศวรรษหรือ 70 ปีที่ผ่านมานี้คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราก็ได้สร้างสัตวแพทย์ออกไปทำงานรับใช้สังคมได้สร้างองค์ความรู้งานวิจัยต่างๆหลายเรื่องครับที่จะเป็นประโยชน์และนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่สัตว์น้ำนะครับหรือว่าแก้ไขปัญหาให้กับท่านเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่มารักษาที่โรงพยาบาลของเราทั้ง 5 แห่งในปัจจุบันนะครับรวมทั้งเรื่องของการทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมหลากหลายกิจกรรมซึ่งวันนี้เนี่ยเราเองก็มีการพัฒนาไปเยอะนะครับเพื่อให้ความก้าวหน้าทางสัตวแพทย์ในประเทศไทยมีความเท่าเทียมกับในนานาชาตินะครับที่จะต้องทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตอาหารทางด้านปศุสัตว์ที่ดีมีประสิทธิภาพมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ยังคงเป็นประเทศที่มีเรื่องของการให้การดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงตลอดถึงเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในเรื่องของสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช้างเราเองก็มีโรงพยาบาลรักษาช้างอยู่ที่วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับหรือว่าหน่วยสัตว์ป่าเราก็ให้การดูแลรักษาด้วยศาสตร์ความรู้ทางวิชาการทางสัตวแพทย์ที่เราสั่งสมมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 70 ปีนะครับดังนั้นเนี่ยผมเองในฐานะคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็อยากจะเรียนถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็ยืนยันถึงความมุ่งมั่นของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าเรายังคงจะดำเนินการทำหน้าที่ของเราในการสร้างสัตวแพทย์ที่ดีที่เก่งออกไปทำงานได้จริงนะครับในสังคมและก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างองค์ความรู้เพื่อใช้ช่วยแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาชาติในแง่ของสุขภาพสัตว์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็เรื่องของที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรามีคณะแพทยศาสตร์เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็จะมีคณะทางด้านสุขภาพคนซึ่งตรงนี้เนี่ยคณะสัตวแพทย์เองก็จะถือว่ามีบทบาทในการร่วมกันในการทำงานกับกลุ่มทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับเพื่อจะทำงานเพื่อให้เรามีเป้าหมายเรื่องของสุขภาพของคนที่ดีในอนาคตนะครับโดยเฉพาะเรื่องโรคสัตว์สู่คนนะครับในเรื่องของโรคที่เป็นอันตรายและเกี่ยวข้องกับทางเรื่องของทางด้านปศุสัตว์หรือทางด้านการเกษตรนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีในเรื่องที่เกี่ยวข้องสิ่งแวดล้อมนะครับก็ยืนยันกับทุกท่านนะครับว่า 70 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต่อจากนี้ไปอีกในอนาคตนะครับเราเองก็จะพยายามที่จะพัฒนาสถาบันแห่งนี้นะครับให้เป็นสถาบันสัตวแพทยศาสตร์สากลเพื่อสุขภาพที่ดีของสัตว์ของคนและก็สิ่งแวดล้อมครับ
คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาหลักสูตร ให้สามารถได้รับการรับรองจากต่างประเทศ โดยมาตรฐานที่ว่านี้เป็นมาตรฐานสากลนะคะเรามุ่งมั่นที่จะผ่านมาตรฐานเรียกว่า AVBC ซึ่งย่อมาจาก Australasian Veterinary Board Council หากบัณฑิตของเราที่จบจากสถาบันนี้จะสามารถกลับไปทำงานหรือออกไปทำงานได้ตามที่ต่างๆนะฮะที่ได้รับการรับรองมาตรฐานนี้ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมุ่งมั่นเพื่อที่จะทำให้มีโอกาสในการทำงานที่ต่างๆได้มากขึ้นค่ะ
สำหรับปรัชญานะครับของศูนย์วิจัยและนวัตกรรมทางสัตวแพทย์นะครับโดยปกติแล้วนะครับเรามีงานวิจัยอยู่แล้วนะครับแต่โดยปณิธานของศูนย์เนี่ยอยากจะผลักดันตัวงานวิจัยเนี่ยครับเข้าสู่การเป็นนวัตกรรมอย่างแท้จริงนะครับโดยคำว่านวัตกรรมนะครับจะประกอบด้วยคำสองคำคำแรกคือความใหม่ความใหม่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีกันอยู่แล้วนะครับซึ่งเรามีงานวิจัยใหม่ๆและความองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลาอย่างไรก็ตามนะครับอีกคำหนึ่งเนี่ยคือคำว่า commercialization หรือการเข้าสู่การค้าที่แท้จริงหรือพูดง่ายๆว่าก็คือสามารถเอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปขายในตลาดจริงได้เพราะฉะนั้นศูนย์วิจัยจึงมีปณิธานนะครับที่พยายามจะผลักดันนะครับให้ผลงานวิจัยนะครับของที่เรามีอยู่ออกสู่ตลาดได้อย่างแท้จริง สำหรับภารกิจนะครับของศูนย์วิจัยและนวัตกรรมทางสัตวแพทย์นะครับก็จะประกอบด้วย4ด้าน ด้านแรกนะครับคือการประสานงานนะครับเพื่อให้เกิดผลงานวิจัยรวมถึงให้เกิดนวัตกรรมนะครับโดยอาจจะผ่านการที่ประสานงานให้เกิดการร่วมมือระหว่างกันนะครับทั้งภายในและภายนอกรวมทั้งการจัดสรรทุนให้ทั้งภายในและภายนอกด้วยนะครับภารกิจที่2คือการที่เรามีบริการนะครับบริการส่วนแรกคือบริการในส่วนของ Center Lab นะครับหรือในส่วนของห้องปฏิบัติการกลางนะครับบริการที่2ก็จะเกี่ยวกับสัตว์ทดลองด้วยนะครับที่สามารถใช้ได้ทั้งบุคลากรภายในและภายนอกบริการสุดท้ายนะครับคือการให้คำปรึกษา นะครับแล้วก็พยายามทดสอบนะครับหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อให้เกิดผลผลิตออกมาให้ได้นะครับซึ่งงานทั้งหมดนี้ก็คือมีการบริการทั้งภายในและภายนอกของคณะสัตวแพทย์นะครับส่วนงานที่3นะครับคืองานมาตรฐานของงานวิจัยในตอนนี้เราจะมี2งานหลักๆนะครับก็คืองานมาตรฐานของการเลี้ยงสัตว์ทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยทางชีวภาพซึ่งอนาคตอาจจะมีมาตรฐานที่เกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นอีกเราก็จะดูแลในด้านนี้ด้วยสุดท้ายนะครับตามปณิธานหลักที่เราต้องการผลิตนวัตกรรมออกมาจริงๆต้องขายได้พอขายได้เนี่ยก็หมายความว่าสามารถเป็นจุดหนึ่งที่สามารถหารายได้ให้แก่คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้อย่างยั่งยืนครับ สำหรับอนาคตของศูนย์วิจัยนะครับอย่างที่ทราบกันคือเรื่องนวัตกรรมเนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วเราต้องทำให้ได้จริงก็จะมีส่วนหนึ่งส่วนแรกเลยก็คือเรื่องการ spin out นะครับออกไปเป็นบริษัทอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่กำลังศึกษาอยู่นะครับแล้วก็พยายามที่ดำเนินการให้เกิดความเป็นจริงได้ในการจัดตั้งบริษัทของคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นอกจากนี้ครับถึงจะไม่ได้ spin out ก็ตามเนี่ยก็ยังพยายามผลักดันนะครับในส่วนให้เกิดนวัตกรรมต่างๆและให้เกิดรายได้นะครับกลับมาอย่างแท้จริงซึ่งรายได้ตรงนี้ถ้ามันสามารถกลับมาได้จริงนะครับมันก็จะสามารถลงทุนต่อไปได้เพื่อให้เกิดงานวิจัยดีๆต่อไปอีกนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์บางเขนนะคะ ที่นี่จะเป็นห้องปฏิบัติการนะคะ เพื่อที่จะรองรับหลักๆ ก็จะเป็นตัวอย่างจากโรงพยาบาลสัตว์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ อันนี้หมายรวมถึงทุกวิทยาเขตนะคะ สามารถที่จะส่งตัวอย่างเข้ามาที่นี่ได้นะคะ แล้วเราก็จะตรวจตัวอย่างนั้น แล้วก็ส่งผลกลับไปนะคะ ทางห้องปฏิบัติการเนี่ยจะเลือกเครื่องมือที่จะใช้วินิจฉัยเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็มีการอัปเดตเครื่องมือตลอดเวลานะคะ อีกทั้งยังมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยที่มีประสบการณ์นะคะ ถึงแม้เราจะรับนักวิทยาศาสตร์เข้ามาใหม่เนี่ยเราก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ที่มีประสบการณ์สูงเนี่ยคอยดูแลนะคะ แล้วก็คอยติดตามผลการปฏิบัติการของนักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นนะคะ ก็จะมีการอัปเดตทั้งเครื่องมือบุคลากรนะคะ ในส่วนของผลเนี่ยเราจะมีการตอบผลนะคะ ทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้ค่ะ เรามีความมั่นใจว่าไม่ว่าจะมีตัวอย่างที่จะส่งเข้ามาจากที่ไหนเนี่ยลูกค้าของเรานะคะ ทุกโรงพยาบาลสัตว์ก็สามารถที่จะได้รับผลปฏิบัติการนั้นๆ ได้อย่างทันเวลานะคะ ในส่วนของงานที่เกี่ยวข้องกับห้องปฏิบัติการนะคะ ก็จะมีห้องปฏิบัติการที่ตรวจเลือดนะคะ แล้วก็จะมีห้องปฏิบัติการตรวจ เชื้อนะคะ ทั้งเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อรานะคะ แล้วก็จะมีห้องปฏิบัติการที่ลงลึกถึงระดับโมเลกุลนะคะ ในกลุ่มพวกนี้เนี่ยนอกจากเราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วเนี่ยเรายังมีวิธีการปฏิบัติงานนะคะ เพื่อที่จะสอดคล้องกับ test ที่หมอต้องการนะคะ แล้วก็เราเพิ่ม test ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ห้องปฏิบัติการที่เราเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นห้องปฏิบัติการธนาคารเซลล์สัตว์นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราอยากที่จะนำประโยชน์จากเซลล์ที่เราเก็บไว้ในธนาคารนะคะไปใช้นะคะ ทั้งในแง่ของการรักษานะคะ การหา สารต้านมะเร็งนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะการใช้ประโยชน์จากเซลล์เพื่อในการอนุรักษ์นะคะ เราก็จะทำงานร่วมกับเครือข่ายของเรานะคะ ทั้งเป็นเครือข่ายที่เป็นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ องค์การสวนสัตว์กรมประมง แล้วก็กรมทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ชายฝั่ง ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็น แนวทางการดำเนินการของที่นี่นะคะศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์บางเขนนะคะ เรามุ่งสู่มาตรฐานนะคะ เพื่อที่จะให้partner ของเราในทุกระดับเนี่ยมีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำงานแล้วก็ carry on ทุกๆงานที่ทำร่วมกันได้ไปอย่างมาตรฐานค่ะ
ศูนย์บริการของเราเนี่ยนะครับเน้นการให้บริการในเรื่องของการชันสูตรโรคสัตว์ที่มีมาตรฐานรับรอง ตลอดไปจนถึงการบริการวิชาการ และการสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อต่อยอดเชิงพาณิชย์ และนำมาบริการให้กับสัตวแพทย์และก็เกษตรกร ซึ่งในส่วนของงานบริการในสโคปของหน่วยงานของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของงานธุรการ ซึ่งก็จะมีสัตวแพทย์ที่ทำหน้าที่ในการรับตัวอย่าง และก็คอยสอบถามปัญหากับเกษตรกรนะครับงานส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของงานพยาธิวิทยา และก็งานด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งก็จะเป็นห้องปฏิบัติการที่ให้บริการในเรื่องของการตรวจทางอนุชีววิทยา และงานชันสูตรทางพยาธินะครับอีกส่วนงานหนึ่งเป็นส่วนของงานไวรัสวิทยา และโรคระบาดจากสัตว์สู่คนนะครับซึ่งให้บริการในเรื่องของไวรัสวิทยาในสัตว์หลาย ๆ ชนิดนะครับและก็มีห้องปฏิบัติการที่ตรวจเรื่องของโรคติดต่อจากสัตว์ไปคน อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของงานด้านจุลชีววิทยาและความปลอดภัยด้านอาหารนะครับซึ่งก็จะมีห้องปฏิบัติการที่รับตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับความปลอดภัยเรื่องของอาหารนะครับห้องปฏิบัติการทางจุลชีววิทยา และเรื่องของสารพิษจากเชื้อราและสารตกค้างอื่นๆ ในส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของงานบริการทางการสัตวแพทย์นะครับจะเป็นการบริการฟาร์มนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยในส่วนของฟาร์มสุกร ฟาร์มสัตว์ปีก ฟาร์มสัตว์น้ำไปจนถึงการบริการเรื่องของการตรวจคุณภาพน้ำเชื้อ นอกจากนี้เนี่ยนะครับทางศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์ของเราเนี่ยก็ยังได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 17025 นะครับโดยที่ณปัจจุบันเนี่ยเราได้รับการรองรับถึง 15 ขอบข่ายงานที่เปิดให้บริการแก่ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนที่สนใจมาส่งตัวอย่างเพื่อการวินิจฉัย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับทางศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์นะครับก็มีความมุ่งหมายนะครับที่จะพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนนะครับให้กับสัตวแพทย์และเกษตรกรสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตในภาคปศุสัตว์ได้มากยิ่งขึ้นครับ
โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญ และเติบโตมาคู่กับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน มีบทบาทสำคัญในการให้บริการรักษาสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยง สุนัขและแมว เรามีแผนกการให้บริการทั้งแผนกอายุรกรรม สัตว์ป่วยฉุกเฉิน สัตว์ป่วยวิกฤต แผนกศัลยกรรม และคลินิกเฉพาะทาง ปัจจุบันมีผู้เข้ารับบริการมากกว่า 500 รายต่อวัน โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนมุ่งมั่นที่จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาพัฒนากระบวนการในการให้บริการแก่เจ้าของสัตว์เลี้ยง ในปีหน้าโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนจะเปิดบริการแผนกเวชศาสตร์นิวเคลียร์เพื่อช่วยในการวินิจฉัยความผิดปกติของต่อมไทรอยด์กระดูกและไตของสุนัขและแมว นอกจากนี้เรายังได้จัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศโรคระบบประสาท และศูนย์ความเป็นเลิศโรคมะเร็งในสัตว์เลี้ยง รวมทั้งยกระดับการให้บริการธนาคารเลือด การยกระดับงานบริการของแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟู นอกจากความมุ่งมั่นในการพัฒนาความเป็นเลิศทางด้านวิชาการทางการสัตวแพทย์แล้ว โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนายกระดับมาตรฐานการให้บริการและการปฏิบัติงานภายในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ได้รับรองมาตรฐาน ISO 9001:2015 ตั้งแต่ปี 2563 แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงในปัจจุบัน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้ารับบริการทุกท่าน ขอบคุณครับ
โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2522 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และสถานที่ฝึกงาน แก่นิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทางด้านสัตว์เลี้ยง และงานด้านปศุสัตว์ โรงพยาบาลสัตว์ของเรามีหน้าที่รับผิดชอบ 2 ส่วนหลักๆ ด้วยกันค่ะ ด้านแรกก็คือ ด้านงานบริการการรักษา และส่งเสริมด้านสุขภาพสัตว์ ด้านที่ 2 คือเป็นแหล่งเรียนรู้ แก่นักเรียน นิสิต นักศึกษา และบุคคลทั่วไปทางด้านการรักษา และส่งเสริมสุขภาพสัตว์ ทุกการพัฒนาและทุกงานที่เราทำเพื่อการตอบหน้าที่หลักทั้งสองอย่าง และการพัฒนาไปสู่ระบบมาตรฐาน และที่สำคัญพวกเราขอขอบคุณเจ้าของเคสทุกท่าน เกษตรกรทุกคน น้องหมา น้องแมว คุณวัว คุณม้า คุณป้าช้าง คุณลุงช้าง สัตว์ทุกๆตัว เนื่องจากสัตว์ทุกๆตัว เจ้าของทุกๆคนเป็นเหมือนคุณครู ที่ทำให้นิสิตสัตวแพทย์รุ่นสู่รุ่น ได้พัฒนาองค์ความรู้ เพื่อให้วิชาชีพของเราได้มีการพัฒนาต่อไปค่ะ
โรงพยาบาลสัตว์หนองโพนี้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้วค่ะ โดยที่เป็นโรงพยาบาลสัตว์แห่งที่ 3 ของคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะ ในการก่อตั้งครั้งนั้นเนี่ยเราเน้นเรื่องโคนม เนื่องจากแถบนี้เป็นแถบของโพธาราม ซึ่งมีการเลี้ยงโคนมเยอะนะคะ ต่อมาเนี่ยโรงพยาบาลสัตว์ก็ได้พัฒนาเพิ่มขึ้น โดยมีการบริการให้การรักษาสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่เราให้บริการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสุนัขและแมวนะคะ การให้บริการนี้ก็จะมีการให้บริการทางด้านอายุรศาสตร์ศัลยศาสตร์ แล้วก็มีคลินิกพิเศษเฉพาะทางนะคะ ปัจจุบันมีเคสเข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เนี่ยประมาณวันละ 90 รายโดยเฉลี่ยนะคะ ส่วนการบริการทางด้านสัตว์ใหญ่ ซึ่งเราก็จะเน้นทางด้านโคนมนะคะ มีการรักษาในระดับรายตัว ซึ่งก็จะมีการให้บริการทางอายุรศาสตร์ ทางด้านศัลยศาสตร์ และมีการดูแลสุขภาพโคนมระดับสูง ซึ่งก็จะมีการออกไปเยี่ยมฟาร์มนะคะ ดูแลสุขภาพในฟาร์มค่ะ ปัจจุบันนะคะ โรงพยาบาลสัตว์มก.หนองโพ ได้รับรองมาตรฐาน ISO 9001 2015 โดยที่โรงพยาบาลสัตว์มก.หนองโพเนี่ยทางคณะได้กำหนดมานะคะว่าเราจะมีความเป็นเลิศทางด้านโคนม เนื่องจากสถานที่ที่เราตั้งอยู่ในเขตของการเลี้ยงโคนมที่มีอยู่ เยอะในประเทศไทยนะคะ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้เข้ามาดูแลสุนัขทรงเลี้ยงนะครับณพระราชวังไกลกังวลนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับก็มีพระราชดำริว่าจริงๆแล้วการที่เรามีคลินิกเล็กๆเนี่ยตั้งอยู่บริการภายในพระราชวังนะครับก็อาจจะทำให้ได้บริการแต่เพียงแต่ข้าราชบริพารแล้วก็ดูแลสุนัขทรงเลี้ยงเท่านั้นนะครับซึ่งประชาชนภายนอกนะครับอาจจะไม่สะดวกในการที่จะเข้ามารับบริการก็เลยมีพระราชดำริคิดว่าเราน่าจะมีโรงพยาบาลสัตว์สักแห่งหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ภายนอกณหัวหินเนี่ยครับเพื่อบริการต่อประชาชนรอบๆด้วยนะครับหลังจากที่มีดำริขึ้นมานะครับ ทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับกองทัพบกนะครับก็ได้มีการสนับสนุนนะครับโดยการที่ทางกองทัพบกเนี่ยได้บริจาคที่นะครับ102 ไร่นะครับที่บริเวณหาดสวนสนเพื่อที่จะก่อตั้งขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หัวหิน โรงพยาบาลของเราเนี่ยก็จะมีงานบริการในส่วนของสัตว์เล็ก และก็ส่วนของสัตว์ใหญ่นะครับสัตว์เล็กเนี่ยเราจะเน้นสุนัขและแมวเป็นส่วนใหญ่นะครับจะมีเสริมเล็กๆน้อยๆก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับพวกสัตว์ exotic ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายเป็นหนูเป็นงูพวกนี้ครับส่วนสัตว์ใหญ่เนี่ยเราจะบริการเป็นแบบ mobile ambulance นะครับเราจะมีสัตวแพทย์เนี่ยขับรถเข้าไปไม่ว่าจะเป็นตามฟาร์มของเกษตรกรนะครับหรือว่าตามสวนสัตว์นะครับเพราะว่าสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ใหญ่ซึ่งเกษตรกรอาจจะเอามาที่โรงพยาบาลสัตว์ลำบากนะครับอันนี้กลับมาที่สัตว์เล็กของเรานะครับคือเราเน้นบริการตรวจรักษาสุนัขและแมวเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งงานบริการเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2อย่างหลักๆก่อนนะครับก็คือ 1 การรักษาทางอายุรกรรม 2 ก็คือการรักษาทางด้านการศัลยกรรมนะครับซึ่ง รักษาทางอายุรกรรมเราก็จะมีการรักษาตั้งแต่ย่อยๆพื้นฐานเลยตั้งแต่การฉีดวัคซีนการตรวจสุขภาพทั่วไปนะครับจนไปถึงการตรวจคลินิกเฉพาะทางแต่ละระบบซึ่งในของโรงพยาบาลสัตว์ของเรานะครับก็จะมีการตรวจเฉพาะทางทุกระบบที่สามารถที่จะเกิดโรคในสัตว์ได้นะครับโรงพยาบาลเราเนี่ยมีเครื่องมือที่สามารถที่จะวินิจฉัยได้ถึงสุดของโลกเลยนะครับแล้วก็รักษาต่อเนื่องได้เลยนะครับส่วนทางการศัลยกรรมเนี่ยเราก็จะมีแบ่งออกเป็น3ส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือการผ่าตัดศัลยกรรมกระดูกนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกหักกระดูกเคลื่อนอันที่2ก็คือเป็นการผ่าตัดระบบประสาทนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกกดไขประสาทสันหลังหักจากอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อันที่3ก็คือเป็นการผ่าตัดเนื้อเยื่ออ่อนไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะท่อปัสสาวะในงานด้านศัลยกรรมของโรงพยาบาลสัตว์เราครับก็จะมีความโดดเด่นเพราะว่าปัจจุบันนี้เราได้มีการนำเอาเทคโนโลยีของในคนนะครับมาปรับประยุกต์ใช้กับในสัตว์ไม่ว่าจะเป็นการรักษาการผ่าตัดแบบผ่านกล้องนะครับซึ่งแผลผ่าตัดก็จะเล็กมากไม่เกิน2เซนนะครับซึ่งทำให้สัตว์เจ็บปวดน้อยลงดูแลแผลง่ายกับเจ้าของแล้วก็ทำให้การฟื้นตัวของสัตว์เร็วขึ้นนะครับการผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยเราก็ทำได้หลายๆโปรโตคอลมากไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเนื้องอกการเก็บชิ้นเนื้อไปตรวจนะครับหรือว่าการทำหมันสุนัขในอนาคตนะครับเราจะมีการต่อยอดคือตอนนี้เรามีการทำท่อไตเทียมในสุนัขด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเวลามีปัญหาของท่อปัสสาวะหรือว่าท่อไตในสุนัขและแมวครับเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ยเราอาจต้องการรักษาโดยการตัดไตนั้นทิ้งไปแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีท่อไตเทียมซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเก็บไตของสุนัขและแมวอันนั้นเอาไว้ให้เขาได้นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับส่วนในการรักษาทางอายุรกรรมครับอย่างที่บอกก็คือเรามีการรักษาทุกระบบไม่ว่าจะเป็นหัวใจตาระบบประสาทอะไรพวกนี้นะครับโดยณตอนนี้ก็ได้มีการใช้เทคโนโลยี 4D นะครับมาใช้การในการวินิจฉัยโรคหัวใจในสัตว์ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเห็นหัวใจของสัตว์เนี่ยเป็นแบบ4มิติซึ่งทำให้การวินิจฉัยเนี่ยแม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตรงสู่โรคได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาในการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงซ่อมลิ้นหัวใจนะครับซึ่งในปัจจุบันภาวะโรคลิ้นหัวใจในสัตว์ทำการรักษาได้โดยการให้ยานะครับเป็นการให้ยาแบบประคองอาการไปซึ่งในอนาคตเนี่ยเราจะทำการเปิดผ่าแล้วก็ซ่อมลิ้นหัวใจซึ่งถ้าเกิดเราสามารถทำได้เนี่ยก็ทำให้คุณภาพชีวิตของสัตว์เนี่ยดีขึ้นแล้วก็สัตว์ก็ไม่ต้องทานยาเจ้าของก็จะได้อยู่กับเขาได้นานๆ อีกภารกิจหลักหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือการสร้างมาตรฐานโรงพยาบาลนะครับแล้วก็การเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และถ่ายทอดวิทยาการทางสัตวแพทย์ให้กับสัตวแพทย์ท่านอื่นๆนะครับสำหรับการสร้างมาตรฐานของโรงพยาบาลสัตว์นะครับปัจจุบันนี้โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หัวหินนะครับได้ผ่านมาตรฐาน ISO 9001 2015 นะครับซึ่งทำให้ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถที่จะมั่นใจได้เลยว่าได้เข้ามารับบริการในโรงพยาบาลสัตว์ที่มีมาตรฐานนะครับอีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญก็คือทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นศูนย์กลางของการถ่ายทอดความรู้องค์ความรู้แล้วก็วิทยาการใหม่ๆเกี่ยวกับสัตวแพทย์นะครับเพราะว่าองค์ความรู้พวกนี้ถ้าเกิดเรามีขึ้นมาแล้วครับแต่ว่าไม่ได้มีการเผยแพร่ออกไปสู่ภายนอกนะครับก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์สูงสุดซึ่งทางโรงพยาบาลสัตว์ของเราเนี่ยได้มีการจัดเป็นศูนย์เทรนนิ่งนะครับมีการ รวบรวมบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทางด้านสัตวแพทย์นะครับในแขนงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมหรือว่าอายุรกรรมนะครับมาที่โรงพยาบาลสัตว์แล้วก็มีการจัดอบรมเผยแพร่ให้กับสัตวแพทย์ที่จบใหม่หรือว่านิสิตสัตวแพทย์ของมหาลัยเราเองแล้วก็จากมหาวิทยาลัยอื่นด้วยนะครับเพื่อที่จะต่อยอดองค์ความรู้นี้แล้วก็พัฒนาวงการสัตวแพทย์ให้เจริญต่อไปซึ่งก็สามารถเป็นประโยชน์กับสัตวแพทย์เองแล้วก็เป็นประโยชน์กับเจ้าของสัตว์ด้วยนะครับซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของคณะนะครับที่ต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แล้วก็เผยแพร่ความรู้ทางด้านสัตวแพทย์ให้กับทุกๆท่านนะครับต่อไปครับ
โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณ ทิพย์พิมานนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เริ่มก่อตั้งขึ้นในปี 2561 นะคะ จุดประสงค์ในการก่อตั้งโรงพยาบาลก็เพื่อจะให้สัตว์เลี้ยงนะคะ มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี ปลอดจากโรคสัตว์สู่สัตว์และสัตว์สู่คนค่ะ โดยโรงพยาบาลเราก็ได้มีมาตรฐานนะคะ มีอุปกรณ์ที่ครบครันทันสมัยนะคะ เช่นเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ เครื่องเอ็กซเรย์ การผ่าตัดผ่านกล้องเป็นต้นนะคะ เพื่อเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่มาตรฐาน ISO ค่ะ ให้ผู้ที่มาเข้ารับบริการได้มีความมั่นใจว่าการรักษาเราเป็นไปตามมาตรฐานระดับสากลค่ะ การบริการที่มีของโรงพยาบาลนะคะ ก็คือการตรวจรักษาทั่วไปค่ะ ตรวจเลือดนะคะ ฉีดวัคซีน ผ่าตัดทำหมันขูดหินปูนนะคะ มีการกายภาพบำบัดฝังเข็ม และมีการอาบน้ำตัดขนค่ะ เวลาในการเปิดทำการนะคะ จะเริ่มเปิดตรวจรักษาที่เวลา 8:30 ถึง 4:30 นะคะ และรับเคสฉุกเฉินถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์ตั้งอยู่ที่ถนนมิตรภาพ ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เริ่มทำการก่อสร้างขึ้นในปี 2559 นะคะ และเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 2562 ค่ะ จุดประสงค์ในการก่อตั้งศูนย์พักพิงนะคะ เพื่อกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรีนะคะ เริ่มต้นจากการรวมตัวของกลุ่มจังหวัด 4 จังหวัดนะคะ ได้แก่นครราชสีมานะคะ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ แล้วก็สุรินทร์นะคะ หรือเรียกว่ากลุ่มนครชัยบุรีนะคะ เพื่อสร้างศูนย์พักพิงต้นแบบให้แก่ภูมิภาคต่างๆ ได้นำไปจัดสร้างศูนย์พักพิงต่อไปค่ะ การดำเนินการเบื้องต้นของศูนย์พักพิงนะคะ เราก็จะเริ่มจากรับสุนัขที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนเนี่ยเข้ามา อยู่อาศัยที่ศูนย์พักพิง หลังจากนั้นเราก็จะทำการตรวจร่างกายนะคะ ตรวจเลือด ตรวจโรคติดต่อทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะทำการฝังไมโครชิปค่ะ เพื่อระบุตัวตนแก่น้องหมาทุกตัวเลย แล้วก็จะทำวัคซีนทั้งพิษสุนัขบ้าและวัคซีนรวม 5 โรคให้แก่น้องหมานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการกักตัวนะคะ ให้ปลอดจากโรคให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ส่งทำหมัน หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มฝึกฝนนะคะ สร้างความคุ้นชินเคยชิน โดยให้เขาฝึกทำตามคำสั่งเบื้องต้นนะคะ ให้พร้อมเพื่อในการหาบ้านให้น้องหมาอยู่ค่ะ ผู้ใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรีนะคะ หรือว่าโทร 044 300 731 ค่ะ